มาดูนะครับ เข้าแถวเข้าที่ นี่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เคยสอนครับ สอนมาแล้วครับ เวลาจะแข่งกีฬาสีเราก็จะซ้อมกันนะครับ ตอนนี้ทุกคนต่างก็จะยิงไส้เดือนกันอย่างเดียวนะครับ 2 นิ้ว 2 นิ้วเหมือนกันกับทั้งหมดเลยนะครับทั้งโรงเรียนเลยครับ นี่ก็คือ ยิงคนนี้นะครับ นั่งพับเพียบไปเลยครับ ตามที่เข้าใจของตัวเองนะครับ นี่คือการเข้าที่ ของนักกีฬาบ้านขนาดมอน ต่อไปครูก็จะสอนนักเรียนละ ว่าการเข้าที่ควรจะทำมือยังไง ตรง ต่อไปเป็นการฝึกการเข้าที่ในการแข่งขันกรีฑา ท่า เบสิก บันสตาร์ทนะ เตรียม เข้าที่ นักเรียนก็ก้าวลงไป ทำเป็นรูประฆังคว่ำหนูสามารถวิ่งรอดได้ตามที่ปรมาจารย์ของครูสอนไว้ โอเค คนนี้ทำถูก มาก้มหน้าไปข้างหน้าหน่อย มองปลายทางที่เราจะวิ่งไป โอเค โอเคครับ คนนี้ครับขยับเขยื้อนแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นท่าระวัง ถ้าเขาว่าระวังให้ยก สะโพกขึ้นมาครับ ยกตูดขึ้น ระวัง ยกขึ้นที่มองไปข้างหน้าเตรียมที่จะวิ่ง นะครับ อ้าวพอยืน เตรียมนะครับเข้าที่ มองไปข้างหน้าครับจุดมุ่งหมายเข่าถึงพื้น คนที่สองเข่าถึงพื้น เข่าเธอนะถึงพื้นเธอถนัดเท้าไหน วางมือข้างหน้าก้มตัวลงโลข้างหน้านิดหน่อย เนี่ยเหมือนคนแรก ระวัง ยกตูดขึ้น มองไปข้างหน้า ไปว้าวครับโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับเข้าเส้นชัย เข้าที่ ระวัง ไปแล้ว โอ้โห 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 ไปแล้ว ชุดที่ 3 เข้าที่ ยืนตรงก่อนสิครับ เข้าที่ ตั้งท่า บางคนยังลอกเพื่อนอยู่เลยนะ สอนไปแล้ว เข่าถึงพื้น ระวัง ระวัง ครูให้ทำยังไง ระวัง ไป เข้าที่ มองไปข้างหน้า ระวัง ไปแล้ว ไปแล้ว เข้าที่ ไม่ยิงไส้เดือน ทำท่ายิงไส้เดือนอีกแล้ว ออมสิน นี่อย่างนี้ ระฆังคว่ำ เออ ยิงไส้เดือนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูนะ ระฆังคว่ำหรือว่าอะไร ให้หนูรอดผ่าน โอ้ย จิกดิน จะจิกไปไหนเนี่ย โอ้โหย เป็นจอมยุทธเหรอท่าน โอ้ ไอ้นี่ ไอ้ตรอบ จะนั่งยังไงอย่างนั้น พับเพียบไปไหนเนี่ย กางขาออกอีก กางแขนออกอีก ออกอีก โลหน้ามา โลมาข้างหน้า อย่าไปข้างหน้าหน่อย โอเค พร้อม ระวัง ยกดากขึ้น มองไปข้างหน้า โอ้โห ออมสิน เร็วๆ เดินยืนขึ้นก่อนสิครับ ตรงก่อน กรรมการจะสั่งว่าเข้าที่ เข้าที่ก็นั่งลงไปวะ ห่วยหมอ โอเคครับ มองไปข้างหน้า จุดมุ่งหมาย ระวัง โอ้โห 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 เข้าที่ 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 ไอ้ไทม์ เออ มองไปข้างหน้าแล้วจะ มือเองจะอยู่อะไรข้างหน้านู้นน่ะ ห่างออกอีก เสมอขา เออ มองไปข้างหน้า โอเค ถูกแล้ว ระวัง เอาแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ เข้าที่ ระวัง ว้าว แวว แวว เข้าที่ ระวัง เข้าที่ อีมือยังไง เข่ายังไง สองรอบเลยนะ มองไปข้างหน้าเนี่ยเธอ รอคนอื่นอยู่นั่นแหละ เธอถนัดขาไหน ทำยังไงมือทำยังไง ออกอีก ก็มาข้างหน้า มองไปข้างหน้า ระวัง ไป มาเลย เข้าที่ ระวัง นี่คือการเล่นวิ่งระยะสั้น คำว่าวิ่งระยะสั้นได้วิ่งไกลไหม ไม่ไกล วิ่งระยะสั้นก็ตั้งแต่ 50 เมตร 60 เมตร 70 เมตร 80 เมตร มาจบที่ 100 เมตร สำหรับเด็กประถม ป.1 ถึง ป.3 พวกเราอยู่ ป.ไหน ป.3 สิ่งที่สำคัญก็คือการเข้าที่ ระวังและใช้สมาธิ เป่านกหวีดปี๊ด ทุกคนต้องรีบวิ่งออกมาเหมือนเมื่อกี้นะครับ เมื่อเราได้ทดลองแล้วนะครับว่าใครจะได้ ใครจะฟัง ใครจะไม่ฟังครู ใครจะทำได้ไม่ได้ บทพิสูจน์ตรงนี้นะครับ เราจะไว้แข่งกีฬาสีที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องการวิ่งระยะสั้น สิ่งที่สำคัญก็คือการเข้าจุด การเข้าที่นะครับ การเข้าที่ การทำท่าเข้าที่ แบบบัสตาร์ทแบบเบื้องต้น เบสิก การระวัง แล้วก็การถีบตัวเองออกวิ่ง พร้อม เข้าที่ ทุกคนทำพร้อมกัน เดี๋ยวครูจะเช็ค ก้มไปข้างหน้านะครับ มองไปที่ลู่ของตัวเอง ไม่ใช่วิ่งลัดลู่ลัดไปลัดมา ครั้งที่สองกรรมการก็จะขานว่า ระวัง ระวังให้นักเรียนทำยังไง ยกกระดกดากตัวเองขึ้นมา หรือตูดตัวเองขึ้นมา ก้นของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วก็ทุกคนต่อไปนี้ต้องฟังเสียงอะไร เสียงนกหวีดนะครับ แต่ถ้าการแข่งขันระดับใหญ่เขาจะใช้ปืนยิงนะครับ เอ้ย จริงๆ ระวัง เขาไม่บอกว่าระวัง เขาไม่พูดอย่างนี้ เขาจะพูดว่าระวัง ต่อไปเป็นการเรียนรู้แบบเพื่อนสอนเพื่อนเรื่องการเข้าที่ระวังไป นั่นหมายความว่าการวิ่งระยะสั้นกับท่าเริ่มต้นนะครับ โดย 3/2 จะสอน 3/3 นะครับ 3/3 เพิ่งมานะครับ เริ่มต้นทำยังไง เข้าที่แล้วก็ระวังทำท่ายังไง แล้วก็ไปทำท่ายังไงนะครับ อ่ะ เพื่อนทั้งหมดลุก 3/2 ลุกครับ โอเค ผู้หญิงดูผู้หญิง ผู้ชายดูผู้ชายกับท่าที่ถูกต้องนะครับ ป.3/3 นั่งอยู่ที่เดิมก่อนให้เพื่อนตรวจท่าก่อน เอาเชิญเลยครับ เอาบอกเพื่อนเลย บอกเพื่อนเลย เอาเข้าที่ให้เพื่อนดู เข้าที่ให้เพื่อนดู ถ้าคู่ไหนสอนแล้วทำท่าผิด ครูจะเอาเพื่อนลงโทษแทน นั่นแหละเอาสอนใหม่ฮึบ นี่แหละครับท่าที่ถูกต้อง โอเค เอาสอนบัดดี้ตัวเอง เข้าที่ มองมองมองบอกเพื่อนด้วยมันถูกไหม มืออยู่ระหว่างไหน ระวัง ถ้าระวังให้ยกตูดขึ้น โอเคนะครับ ระวัง ตรง ระวัง โอ้ห้ามาทิโล ระวัง ว้าวที่โลอีกแล้วครับอามัดของเรา ระวัง นี้นะครับจะเป็นการแข่งขันการวิ่งระยะสั้นครับของป.3/3 ครับ นักกีฬาทั้งหมดตรง เข้าที่ ระวัง แล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับของจริงมาแล้วครับและแล้วก็ของจริงไอ้อ้ำไอ้อ้ำโอ้ย ชุดที่สอง ชุดนี้นะครับมีชาวต่างชาติด้วยคนหนึ่งครับ <laughs> เข้าที่ ระวัง ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับคนที่เป็นนักกีฬากับคนไม่ได้เป็นนักกีฬาครับไปแล้วครับ เข้าที่ ระวัง ไปแล้วครับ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  ทำท่ายังไงเข้าที่ ก้มมาข้างหน้านั่งบนพื้นหัวเข่าถึงพื้น เอาหัวเข่าถึงพื้นและ ก็ขยับไปทางนู้นสิ ระวัง เข้าที่ ระวัง ไปแล้วครับ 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 ไปแล้วครับ